สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War 3 นะครับ ในวันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเป็นการทดสอบไปแล้วนะครับทดสอบระบบภารกิจนั่นเองนะครับผมคราวที่แล้วเนี่ยเป็นการทดสอบการตั้งรับการบุกนะครับคราวนี้เนี่ยเราต้องทำการบุกไปตีฝั่งตรงข้ามบ้างแล้วนะครับไม่ได้ตั้งรับแล้วโดยในเรื่องนะเขาบอกว่ามีการซุ่มกำลังพลอยู่ในเทือกเขาน้ำแข็งนะครับผมซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องบุกเข้าโจมตีกองทัพเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะครับเป็น Glacier Uprising อย่างที่อยู่ใน Stick War Legacy เลยนะครับผมแต่อันนี้เขาใช้เป็น Glacier Army นะครับมาลองเล่นแบบ Insane ดูพี่อาร์มไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเล่นก่อนนะครับโดยภารกิจนี้เขาก็จะให้พวกนี้เรามานะครับซอสวงซอสวาดอาชิดอนสเปียตอนนะครับมีแค่นี้แล้วก็เป็นเวทไมเนอร์ฮัสเลอร์นะครับ เราเป็นวอนเต็กด้วยนี่นะวอนเต็กอาร์เมอร์ครับแล้วก็มีเวทสายฟ้ามาให้เราด้วย ไปยึดป้อมกลางก่อนครับ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ลืมไปว่าเราเจอเกาะน้ำแข็งเนาะมันก็ต้องเล่นเป็นน้ำแข็งแบบนี้ถูกแล้วนะครับเมื่อกี้ตกใจเลยอยู่ดีก็ยิงธนูมาเข้าหัวเรานะครับ มันช่างโหดช่างเฉือนเหลือเกินมันมีธนูเราก็ต้องมีบ้างนะไหนดูซิเขายังไงครับฝั่งโน้นนะโอ้โหเป็น skin น้ำแข็งทั้งนั้นครับ ไหนดูดิคอมจะยิงเราแม่นไหมแม่นสิโดนเต็มๆปึ๊บโอเคยังหลบได้อยู่อ๋อเขามีจุกออกเขามีขยับหลอกเราเหมือนกันโอ้โหไม่หลอกว่ะยิงจริงครับ เฮ้ย ใครเห็นก็ว่าตาย ตายจริงๆเป็นซอสวาด3แล้วก็เป็นอาชิดอน1นะครับของเราเป็นซอสวาด2แล้วก็อาชิดอน2นั่นเองเอาซอสวาดมาอีกสักคนหนึ่งดีกว่าไม่ เดี๋ยวเรารอเอาสเปียตอนเลยครับ ตอนนี้เราไปบุกก่อนแล้วกันนะ150ครับคิตตันเราสามารถที่จะเข้าไปลุยกับเขาได้แล้วโดยที่เราสามารถที่จะใช้เวท นี่เป็นไงล่ะโอ้ของเขาก็มีเวทโอ้น้ำแข็งครับผม ถอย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 ของฝั่งเขาก็โดนน้ำแข็งตัวเองนะเนี่ย เวทน้ำแข็งมันก็ไม่ได้ว่าจะดีนะครับ แต่เวทไอ้นี่เราก็สามารถฆ่าคนเก็บแร่เขาตายไปได้คนหนึ่งกันนะครับเมื่อกี้นี้เราเห็นอยู่โอ้เขามาแล้วครับ ตั้งรับดีกว่าครับหนีดีกว่าโอ้โหโดนยิงอีก เฮ้ยเหมือนจะแย่ครับแบบนี้ อย่าบอกนะว่าจะแพ้ ไม่เป็นไรถ้าแพ้ก็แพ้ไปก่อนครับ ยังไม่แน่ว่าจะแพ้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ตั้งรับการบุกอยู่ อาจจะไม่แพ้ก็ได้นะ โอเคไม่แพ้ครับเขาปล่อยแล้วครับเข้าใจดี เราก็ออกมาตั้งรับก่อนครับ ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องเป็นแกนนำในการบุกด้วยเราเป็นโวลเต็กนะครับอย่าลืมนะ เราสามารถที่จะ สะท้อน damage ที่เป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็นสายฟ้าใส่เขาได้นะครับ แต่ตอนนี้เขากลับบ้านนะครับเฮ้ยมาแล้ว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  บล็อกบล็อกบล็อกโอ้โหโดนเวท ไหวไหมครับเราเนี่ยไหวไหมเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ไหวอยู่ครับใช้ได้ครับฆ่าเลยครับตามฆ่าเลยครับผมเราแทงให้โอเคโอ้มันจะแทงไม่ไหวนะเนี่ย มันติด slow อะไรกันน่าดู ตีไม่โดนอีก เตรียมเอา Spearton มาสำรองคนหนึ่งได้เลยครับ Spearton เราที่พี่อาร์มบังคับน่าจะตายในไม่ช้า นั่นไง โดน เต็มเต็ม ก็ถือว่ายากอยู่นะเนี่ย ภารกิจนะครับ รอก่อน รอกองกำลังเราพร้อมก่อนครับ ตอนนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ Spearton มาอีกสักคนหนึ่งไม่เอานักธนูมาดิ นักธนูมันเลย คนเก็บแร่เราก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็เก็บกันเท่านี้แหละ น้อยๆ แต่เราใช้เวท Miner Hustler เอานะครับ อ่ะ ไหนสิ บุกคราวนี้จะยังไง โอเคเราแทงไว้ แทงไว้ครับผมมีเวทครับ มีเวทแล้วไงครับ โอ้โห เราโดนหวดหน้าเข้าไป ล้มเลยทีเดียว เออ นั่นแหละ ตายไป ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย ต้องตายครับผม เดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้าน ฝั่งเขานี่ไม่ยอมเราเลยนะ ขนาดทหารน้อยกว่าเรานะครับ เขาก็ยังไม่ยอมเรา เป็นคนใจสู้จริงๆ มาครับ คนใจสู้ คนหัวใจสิงครับ เราก็ลุยต่อเลยครับ ไม่สนอะไรทั้งสิ้น ปล่อยสายฟ้าเข้าไป โดนไปยังเข้าไปครับผม ไปยังเข้าไปครับ ตายไหม ใครเห็นก็ว่าตายต้องตายแล้วแหละ ตายครับ 1 คน ตาย2ครับผม จบเกมได้ก็จบ เขาไม่น่าสู้เราได้แล้วมั้ง ถ้าพูดถึงนะครับ ยังอีก โอ้โห ยังมีเวทสายฟ้ามาอีก เรื่องใจสู้ต้องยกให้นะ เราก็เกือบแพ้เหมือนกันนะครับ ตอนที่เขาเอาซอสหวานมาบุกเราเนาะ จบเรียบร้อย ก็ยากอยู่นะ ภารกิจนะครับ ประมาทนิดนึงก็อาจจะแพ้ได้ โอเคครับผม ภารกิจก็โอเคนะ สนุกอยู่ แล้วก็ตอนนี้พี่อาร์มก็สามารถที่จะเล่นแบบ multiplayer ได้แล้วนะครับ เขาเรียกได้ว่ายังไงเปิดเสรีแล้วนะ แต่ก็ยังเป็นการทดสอบอยู่นะครับผม โอเค กองทัพของพี่อาร์มนะครับ ก็จะมี sickle wrath นะครับ แล้วก็นักธนู แล้วก็มี Murloc นะครับ จากนั้นก็เป็นเวท Miner Hustler นะครับ เวทเหล็กนั่นเองนะ แล้วก็มีอัปเกรดกำแพงกับเรียก Spearton ออกมานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่อาร์มลอง test กองทัพนี้ให้ดูนะ เป็นกองทัพที่เน้นการจบเกมแบบเร็วๆนะครับ ซึ่งกองทัพนี้มันจะแพ้กองทัพที่มี Spearton นะ ถ้าเจอ Spearton เจอยักษ์นี่กองทัพนี้ของพี่อาร์มนี่แพ้ทันทีนะครับ สู้ไม่ไหว ถ้าโชคดีเราก็จะเจอกองทัพที่มี Spearton เนาะ ก็จะได้เห็นพี่อาร์มแพ้นั่นเอง เฮ้ยครับผมเราจะได้เจอกับแซงนะครับ มิสเตอร์แซงคนนี้ ไม่รู้เป็นคนประเทศไหน แต่อันดับแรกเราเอา sickle wrath เราออกมาก่อนเลย แล้วก็สั่งคนเก็บคริสตัลก่อนครับ แล้วก็ไปบุกเลย เอาเลนกลางเราเอ้ยไม่ใช่เอาป้อมกลางมาให้ได้นะ ไปตั้งรับกันที่ป้อมกลางครับ ยึดป้อมกลางมาก่อน ประมาณนี้ประมาณนั้น แล้วก็อัปเกรดเป็นSpirit Spawn เลยนะครับ แล้วพี่อาร์มก็จะไป เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ sickle wrath นี่เขาได้ทำการเปลี่ยนโมเดลใหม่เหรอครับ แต่ก่อนมันใช้เป็นเคียวนะ ตอนนี้มันใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กระบองแล้วเหรอเนี่ย ไหนลองดูสิ บุกเลย ตีกันแบบโหดๆเถื่อนๆ เราเจอกับผีเดินนะครับ กองทัพผีเดิน ขอให้เจอแต่กองทัพผีเดินเถอะ อย่ามีกองทัพผีปาพิษกันมาเลย เพราะเราอาจจะแพ้ได้ โอเค ตอนนี้ spirit spawn ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็น Spearton นั่นเอง แล้วเราก็ฆ่าผีเดินเข้าไปก่อน ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ถอยกลับบ้านนิดนึงครับ กลัว unit เราตาย กลับไปพักที่บ้านเลย ตอนนี้เราเริ่มสร้างนักธนูมาก่อนนะครับผม เจ้า spirit spawn เนี่ยเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะ โอ้ อัปเดตใหม่นี่นา มีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะสร้างคนเก็บแร่และ unit ต่อสู้ไปพร้อมๆกันได้แล้วนะครับ เฮ้ย แบบนี้ก็โกงนาอย่างนี้นะ ไปครับ spirit spawn ครับ อ่ะ พูดถึงผีพิษ ผีพิษก็มาครับผม ผีพิษเนี่ยก็ ยิงเวท เอ้ยไม่ใช่ปาพิษใส่ unit เราน่าดูเลยนะครับ โอเค เราเอานักธนูเรามาช่วยยิงก่อน แบบนี้ พอเขากลับเข้าบ้านเราก็ถอยไปตั้งรับครับ เราค่อยๆสู้ครับ ไม่รีบไม่รีบ โอ้ มันสร้าง2 unit ได้พร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะ เฮ้ย อย่างนี้โกงนะ เฮ้ย โกงนะ 3-4 unit สร้างได้พร้อมกันเนี่ยนะ มันจะเริ่มเหมือน Stick War 2 Order Empire นะครับ ที่เล่นกันในคอมพิวเตอร์เนาะ เฮ้ย โกงนะ อย่ามันเล่นไปนะ อย่างเงี้ย งั้นมันก็จะเป็นอะไรที่จบเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มทำให้ดูนะ เดี๋ยวรอ spirit spawn เราออกไปนะครับ แล้วเราก็จะไปบุกเขาสักทีหนึ่งนะ บุกเล่นๆ บุกเล่นๆ ไม่มีอะไร ขำๆ ขำๆ อาจจะไม่ชนะ แต่ก็ ไม่เป็นไร ออกมาแล้ว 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 เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไป ไป ลุย ไปลุยเลยครับ ยิงหัวมัน ปัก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 นั่นแหละ เออ อัดเข้าไป ใส่เวทเหล็กด้วยครับผม แกนนำ ตายไหมครับ ผีพิษ ไม่ตายครับ ใครเห็นก็ว่าตาย กลายเป็น sickle wrath เราตายเละเทะเลยนะครับ เหลือรอดกลับมาคนเดียวโถ น่าสงสารจริงๆ จริงๆ พี่อาร์มสามารถจะจบเกมได้เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไร รอก่อน เอ้าโถ อะไรเนี่ย โดนยิงยัดหน้ามาเหรอ เดี๋ยวผมตอนนี้เราก็พยายามฟูมฟักกองทัพเราให้เยอะๆนะครับ spirit spawn ออกมาอีกแล้ว ไปลุยครับ ตอนนี้เรามีแต่นักธนูแล้วนะ มีซอสวาดอยู่แค่คนเดียวเองนะครับ spirit spawn เรานี่ก็เลือด600นะ โหดอยู่ จบเกมเลยดีไหมครับ จบได้ก็จบนะ ยืดเยื้อไปมันจะไม่ดีนะครับ เพราะว่ากองทัพเรามันคือกองทัพที่เน้นจบเกมเร็ว มันไม่ได้เป็นกองทัพที่ยืดเยื้อได้ เกิดฝั่งเขาเอายักษ์ออกมาก็จะเสร็จได้นะครับ ชนะเลยดีกว่า จบไป ประมาณนี้ครับสำหรับกองทัพพี่อาร์มที่พี่อาร์มใช้ในตอนนี้นะ จุดอ่อนมันก็มีนะครับ ถ้าเกิดไปเจอ unit heavy เนี่ย ก็มีสิทธิ์แพ้สูง ประมาณว่าไปเจอพวก Spearton เจอยักษ์นะครับ โอกาสแพ้คือแบบ 70% แพ้แน่ๆนะครับ เพราะว่าพี่อาร์มไม่มีตัวแก้ทางเองเนาะ อัปเดตใหม่ๆสำหรับอัปเดตนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เวทเวิร์ดอะไรก็ยังไม่ได้มีเพิ่มเติมเข้ามา ยังเป็นเดิมๆอยู่ยังไม่มีอะไร แต่ที่มันน่าประทับใจก็คือว่าการที่เราสามารถสร้างคนเก็บแร่ unit ต่อสู้ไปพร้อมกันได้นี่เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าโกงจัดนะครับ แล้วก็ผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 นะครับ ตัว Beta Test เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปในเพียงนี้ก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม